สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน www.sikram.co กันนะครับ หลังจากที่เราเข้า www.sikram.co แล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่เริ่มต้นการใช้งานนะครับ หลังจากเราคลิกไปที่เริ่มต้นการใช้งานนะครับ เราจะเจอกับหน้าล็อกอินนะครับ ซึ่งเราคลิกตรงนี้ที่หน้าล็อกอินนะครับ มันก็จะเจอกับการเข้าล็อกอินในส่วนของต่างๆนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะล็อกอินไว้ที่ Google หรือ Line หรือ Facebook นะครับ เราสมัครกับอะไรเอาไว้ให้เข้าล็อกอินจากตรงนั้นนะครับผม หลังจากที่เราล็อกอินนะครับ เราก็จะมาเจอกับเมนูต่างๆของ SiKram นะครับผม เราแยกจากฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมจากฝั่งซ้ายนะครับ เราก็จะมี Event นะครับ เราจะมี Cloud Setting เราจะมี My Account แล้วก็ Log Out นะครับ ซึ่งเรามาดูที่ Cloud Setting ก่อนนะครับผม เราต้อง Setting ระบบก่อนนะครับผม หลังจากที่เราคลิกที่ Cloud Setting นะครับ เราก็จะเจอกับ Cloud Setting ในหน้านี้นะครับ ซึ่งในหน้านี้จะมีทั้ง Nickname มี Access Key ID นะครับ รวมไปถึง Access Key นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ Pass ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะมีวิธีการใช้งานอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ข้างบนนะครับจะเป็นส่วนที่เราต้องเอาคีย์ตรงนี้ไปใส่ในโปรแกรมนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาตรง how to use นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ผมจะมีทางส่วนของ Windows และก็ Mac จะมีให้เพื่อนๆดาวน์โหลดและใช้งานกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Windows นะครับผมให้ทำตามขั้นตอนที่เพื่อนๆเห็นตามด้านนี้เลยนะครับ 1 คือให้เราดาวน์โหลด Mountain Duck ก่อนนะครับผม Mountain Duck for Windows นะครับ แล้วก็ทำการโหลดคีย์ของ Mountain Duck เพื่อทำการใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับผม หลังจากเราติดตั้งโปรแกรมแล้วให้เราทำการ Open Connection นะครับ คือการเชื่อมต่อ Cloud ระหว่าง SiKram และก็คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ โดยการกดที่ปุ่ม Open นะครับผม Open Connection นะครับผม หลังจากที่เรา Open Connection นะครับ เราก็เจอกับหน้าต่าง Add New นะครับ Connection นะครับ จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ เราย้อนกลับไปดูในส่วนที่มีคีย์ทางด้านบนให้เราใส่นะครับ ใส่ตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนตามรูปเป๊ะๆแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 แล้ว 6 ครับ เรากด Connect นะครับ มันก็จะไปลิงก์อยู่ใน My Computer ของเรานะครับ ใน My Computer ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นสีครามนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่ว่างๆ เอาไว้ให้เราสร้างโฟลเดอร์นะครับ ส่วนตรงนี้เราไม่ต้องสร้างโฟลเดอร์เอาไว้ในส่วนตรงนี้นะครับ เพราะเราจะสร้างจากอีเวนต์นะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการใช้งานในหน้าของ Event กันนะครับผม ในส่วนของหน้า Event นะครับ เรามาดูที่หน้า Event นะครับ หน้า Event เราจะมีให้ Create นะครับ ทางปุ่มมุมขวานะครับ เพื่อสร้างโฟลเดอร์ให้ไปอยู่ใน My Computer และใน Drive ของ SiKram นะครับ โดยการกด Create นะครับ สร้างงานขึ้นมานะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถกด Create แล้วก็สามารถเลือกวันที่ที่เราทำงานนะครับ หรือวันที่เราไปถ่ายงานนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกให้ตรงกับวันที่เราต้องการไปถ่ายงานนะครับ ใส่ชื่องานเข้าไปครับว่างานนี้ชื่ออะไรนะครับ ข้อความรองนะครับผม แล้วก็รายละเอียดของงานนะครับ และก็ที่สำคัญครับชื่อโฟลเดอร์ครับผม ชื่อโฟลเดอร์ที่อยู่ใน My Cloud ของเรานะครับหรือใน SiKram Cloud ของเรานะครับเพียงเท่านี้ครับมันก็จะสร้างโฟลเดอร์ลงไปใน My Computer ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรากด save ครับซึ่งเราย้อนกลับมานิดนึงนะครับในส่วนของชื่องานและชื่อข้อความรองและรายละเอียดตรงนี้นะครับมันจะไปขึ้นโชว์ในตอนที่เราสแกน QR code ด้วยนะครับเราต้องตั้งชื่อให้มันดูดีสวยงามนะครับเวลาลูกค้ามาสแกนหรือใครมาสแกนก็ตามมันจะขึ้นชื่อโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับให้กด save ครับหลังจากเรากด save ครับโฟลเดอร์ตรงนี้จะเข้าไปอยู่ใน My Computer นะครับผมเป็นชื่อเดียวกับที่เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ไฟล์เก็บรูปที่เรา setting ไว้ใน Event นะครับผมเพียงเท่านี้ครับนี่คือการติดตั้งและการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ SiKram นะครับในการ setting ระหว่างคอมพิวเตอร์ของเราและก็เว็บไซต์ของเราครับ sikram.co ครับสำหรับปฏิบัติการของ Mac นะครับเราก็มีหน้า setting ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับเราสามารถคลิกเลือกระบบปฏิบัติการของเราได้นะครับว่าเราจะเป็น Windows หรือ Mac นะครับการ setting ตรงนี้ง่ายดายมากครับ